สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้มีใครได้ติดตามผลงานหน้าช่องของผมไหมครับ มาสรุปผลงานหน้าช่องกันสักหน่อยนะครับสำหรับตัวเน้นที่วางไว้ให้ทั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของแมนยูในครึ่งแรกก็หวานเจี๊ยบหวานฉ่ำเลยนะครับ ขึ้นนำก่อน2-0 ส่วนในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็มาผลิตสกอร์ได้เพิ่มอีก 1 เมล็ดนะครับ จบเกมไป 90 นาที เป็นทางฝั่งของแมนยูเอาชนะไปได้3-0 ไม้นี้ก็ฟินกันไปยินดีด้วยกับเด็กผีแดงนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ที่วางไว้ให้ไปนะครับ เป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงครึ่งแรกนะครับ เสมอกันไป 1-1 อาจจะเสียวกันสักหน่อยนะครับ แต่ในช่วงครึ่งหลังนะครับ ปารีสมาเร่งเครื่องผลิตสกอร์ได้เพิ่มอย่างเป็นกอบเป็นกำเลย จบ 90 นาทีนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะไปได้3-1 ไม้นี้ก็พาฟินพาหวานอีกแล้วนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นทางฝั่งของยูเวนตุสเองนะครับ รูปเกมเนี่ยถือว่าดีกว่าอย่างมากๆเลย แต่ผลิตสกอร์ไม่ได้นะครับ 90 นาทีจบกันไป0-0 ไม้นี้ก็พลาดกันไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่ๆด้วยกันเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับ ก็ง่ายๆเลย ทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ คู่แรกไปกันที่ศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างสเปอร์พบกับอาร์เซนอล เปิดฤดูกาลมานะครับ ทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยนัดแรกออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป1-1 ส่วนนัดที่2เนี่ยผลงานของพวกเขาเริ่มดีขึ้นนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเอเวอร์ตันชนะทางฝั่งของเอเวอร์ตันไปถึง4-0 ส่วนนัดล่าสุดนะครับผลงานของพวกเขาเริ่ม drop ลงนะครับ ออกไปเยือนทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป2-1 ผลงานยังคงไม่สม่ำเสมอนะครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองนัดแรกพวกเขาเจอกับวูฟนะครับเอาชนะทางฝั่งของวูฟมาได้2-0นะครับส่วนนัดที่2เนี่ยพวกเขาออกไปเยือนทางฝั่งของแอสตันวิลล่าก็ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับชนะแอสตันวิลล่ามาได้2-0ส่วนนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจอกับไบรตันทำได้เพียงแค่เสมอกับไบรตันไป1-1 ฟอร์มทางฝั่งของอาร์เซนอลดูดีกว่าในชั่วโมงนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับในเรื่องของเกมการรุกเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของคูรูเซฟสกี้นะครับแล้วก็เจมส์เมลิสันซอนฮงมินนะครับหน้าเป้าเนี่ยก็จะใช้เป็นทางฝั่งของโดมินิกโซดันกี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับในเรื่องของเกมการรุก 3 ตัวเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของบูกาโยซาก้านะครับไคฮาแวร์ตนะครับแล้วก็มาร์ติเนลลี่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางฝั่งของทอสซานะครับ เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ตึงของทั้ง2ทีมแต่ถ้าหากว่ามองในเรื่องของทีมเวิร์กเนี่ยอาร์เซนอลดูดีอย่างแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะเบียดเก็บชัยชนะไปได้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่อาร์เซนอลได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2ไปกันที่กันโซซีเรียอานะครับเป็นการพบกันระหว่าง AC มอนซาพบกับอินเตอร์มิลาน AC มอนซาเองพวกเขาอยู่อันดับที่16ของตารางส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับ เปิดฤดูกาลมานะครับทางฝั่งของมอนซาเองนะครับเจอกับเอมโปลีเสมอกับเอมโปลีไป0-0ส่วนนัดที่2นะครับเปิดบ้านเจอกับเจนัวแพ้ให้กับเจนัวไป1-0แล้วก็นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนฟิออเรนติน่าเสมอกับฟิออเรนติน่าไป2-2นะครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานเองนะครับนัดแรกพวกเขาเจอกับเจนัวเนี่ยก็เสมอกับเจนัวไป2-2นะครับแต่หลังจากนั้นผลงานของพวกเขาเริ่มดีขึ้นนะครับในนัดที่2เนี่ยเจอกับเอลเช่นะครับเอาชนะเอลเช่ไปได้2-0นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเจอกับอัตแลนตานะครับเอาชนะอัตแลนตาไปได้ถึง4-0นะครับผลงานดีกว่าอย่างชัดเจน เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับในเรื่องของระบบทีมและก็ขุมกำลังนักเตะบวกกับฟอร์มนะครับทางฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่อินเตอร์มิลานได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่3ไปกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับเป็นการพบกันระหว่างคิโรนาพบกับบาร์เซโลนาคิโรนาเองอยู่อันดับที่5ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่อันดับที่1ของตารางในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันนะครับทางฝั่งของคิโรนาเอง4นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้2นะครับเสมอ1และก็แพ้1นะครับผลงานก็ไม่ได้ย่ำแย่สักเท่าไหร่ส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาเอง4นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง4นัดเลยนะครับและนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับบายาโดลิดถล่มบายาโดลิดไปถึง7-0นะครับผลงานดีมากๆเลยไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านนะครับเมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับทางฝั่งของบาร์เซโลนาเองนะครับไม่ว่าจะเรื่องของฟอร์มและก็ขุมกำลังนักเตะเนี่ยเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับและกระแสกำแพงวันนี้เปิดมาค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่บาร์เซโลนาได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับพี่ๆสำหรับ3ตัวเน้นที่ให้ไปชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ